ข้อสาม แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า สิบสองจุดศูนย์สามหก ยี่สิบห้าจุดสองเก้าหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามหก ให้บอกว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่ามากที่สุด ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้เลขหนึ่ง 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 ให้บอกว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่ามากที่สุด ทุกจำนวนขีดเส้นใต้เลขหนึ่ง จำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็คือจากจุดทศนิยมไปทางซ้าย ยิ่งไปทางซ้าย มากเท่าไรก็จะมีค่ามากนะคะ อันนี้จากจุดทศนิยมมาทางขวา หลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง อันนี้จากจุดทศนิยมมาทางซ้าย ตำแหน่งที่สอง ก็จะมีค่ามากกว่านะคะ ต่อไปจากจุดทศนิยมไป ทางขวา ก็จะมีค่าน้อย จากจุดทศนิยมมาทางซ้ายตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม จากจุดทศนิยมมาทางขวา อ่า มาทางซ้ายมีกี่จำนวน ก็จะมี หนึ่ง กับหนึ่ง หนึ่งในหลักสิบ กับหนึ่งในหลักร้อย จำนวนใดมีค่ามากที่สุดคะ ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามหก มีค่ามากที่สุด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.